สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัว วันนี้แนนมีเมนูง่ายๆสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวปั้นแซลมอนนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ จะมีทั้งข้าวญี่ปุ่นแล้วก็แซลมอนเนี่ยผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำมาปั้นเลย ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนจะทำตัวเมนูข้าวปั้นแซลมอนนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นหุงสุกนะคะ ปล่อยไว้ให้มันเย็นหน่อยก็ได้ เพราะเวลาเราปั้นเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนมือ แซลมอนค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเนื้อแซลมอนนะคะ เอามาย่างเฉยๆให้สุกแค่นี้เอง แล้วก็มายีให้เป็นเนื้อแบบนี้ ใส่ลงไป ซับซับน้ำมันออกหน่อยก็ได้นะคะ ต้นหอมซอยค่ะ งาดำค่ะ อันนี้มีประโยชน์มากนะคะ แคลเซียมสูง เกลือนิดหน่อยค่ะ ปรุงรส แต่หากใครชอบทานแบบโชยุอย่างเงี้ย ก็ใส่เป็นตัวโชยุแทนก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวแนนขอไปคลุกเคล้าให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นโชว์กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้แนนก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปั้นให้มันเป็นก้อนสามเหลี่ยมแบบนี้กันนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ อันนี้ใช้มือเปล่าปั้นเลย มันจะสะดวกกว่าเนาะ จับเป็นก้อนขึ้นมาค่ะ ปั้นๆมันหน่อย ปั้นให้เป็นก้อนกลมก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ใครชอบกลมก็กลมได้ แต่ว่าเราจะลองทำเป็นสามเหลี่ยมกดนะคะ เอามือนี้กด นี้ก็ทำให้มันแบบ เป็นทรง ดูแค่ให้มันเป็นทรงอะค่ะ แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลย อันนี้สามารถทำทานกันในครอบครัวได้นะคะ ให้เด็กๆมาช่วยทำก็ได้ เห็นไหม นี่แค่นี้เอง ง่ายๆเลย วางใส่จาน อีกก้อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนายขอล้างมือนิดนึง กันข้าวติดเนาะ สามารถทำทานเป็นอาหารกลางวันใส่ข้าวกล่องให้น้องๆไปทานที่โรงเรียนก็ได้นะคะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมก่อนจะได้ทำง่ายๆ นี่เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็กด เอามือนี้กดแบบนี้ นี่ก็กดตรงนี้ แล้วก็กิ้ง ก็จะเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ ง่ายๆเลย แค่นี้เอง ถ้าที่บ้านใครมีสาหร่ายอย่างเงี้ย สาหร่ายแผ่นก็เอามา ติดตรงนี้ได้นะคะ แบบที่เราจะเคยเห็นตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วๆไป เขาก็จะทำกันแบบนี้ แค่นี้เอง ง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สำหรับเมนูนี้ นี่เดี๋ยวนันยกขึ้นมาให้ดู นี่หน้าตาแบบเป็นแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูข้าวปั้นแซลมอนของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot t v จะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ